อันนี้ก็จะเป็นผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง ฟอยโคตรเกรียนนะครับ เกรียนจริงๆวันนี้เราจะเล่นเกมรถบัสนะครับเดี๋ยวเนี่ยยังไม่มีผู้โดยสารไม่รับผู้โดยสารผมเป็นคนเกรียนขอสตาร์ทเครื่องก่อน ได้ยินไหม แล้วผมจะไปต่อ EP 2จากเมื่อวาน ผมก็จะมาเล่นเกมนี้ เนี่ย เดี๋ยว ผมจะ เอาเพื่อนเข้ามาเล่นนะเขาเราจะเล่น Free Fire Free Fire กับเพื่อนแล้วก็น้องครับ เพื่อนแล้วก็น้อง ว้า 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 ถ้าผมโดนรถชนไม่เอา <laughs> เฮ้ย อ้า อ้า เดี๋ยวผมมีมินิเกียร์11ผมทำเสียงรถได้แต่ขี้เกียจทำก็ได้นะ เสียงรถผมจะใส่มันตรงไหนก็ได้ ใครคิดว่าผมเป็นเกย์ก็ ผมไม่ใช่เกย์นะครับ ผมอยากได้ผู้ติดตามใหม่ๆ ผมอยากได้โล่ YouTube ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องกดติดตามผม กดติดตามด้วยนะครับ จะไม่กด ก็ต้องกดนะครับ แต่ไม่เป็นไรไม่กดก็ได้ครับ ผมอยากได้หลายล้านซับ ฝันผมต้องเป็นจริงครับ ที่ผมอยากได้โล่ YouTube ผมอยากเอาเงินไปเลี้ยงพ่อแม่ครับ บ้านผม ไม่ครับ ไม่รู้อะเขาเรียกว่าอะไร แต่ผมอยากได้หลายล้านซับ ผมอยากได้เงินครับ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ว่าผมขึ้นแล้วทุกคน ใครรู้จักหมาเมดองก็พิมพ์ได้ ด้านล่างเลยนะครับ ใครรู้จักหมาแม่ดองครับ ก็พิมพ์ว่า ตุยบุตติ้วนะครับ จะไม่พิมพ์ตุยบุตติ้วก็ได้จะพิมพ์วิวิวิยอก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ว่า รู้จักก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาตัวก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบายจุ๊บว่ากดติดตามด้วย